หมดด้วย <laughs> มื้อนี้6อย่างคือเยอะมากแต่ละจานคือไม่ได้น้อยเลยมันแทรกเนื้อกำลังดีคือแบบคอหมูที่แท้จริง นุ่มเด้ง ตอนนี้กิ๊กอยู่ที่ย่านประชาชื่นนะคะวันนี้กิ๊กกำลังจะไปกินส้มตำเนอะคือร้านนี้เป็นร้านส้มตำที่เป็นหนึ่งในร้านประจำของกิ๊กเลยแหละด้วยความที่รสชาติเขาอร่อยแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยแล้วก็ร้านนี้บังเอิญอยู่ใกล้ที่ทำงานกิ๊กด้วยคือถ้าแบบวันไหนเดอะแก๊งแบบอยากกินส้มตำกันเนี่ยคือเราจะเลือกมาร้านนี้ประจำนะคะไปกันค่ะเดี๋ยวเราไปที่ร้านกันดีกว่า เนี่ยเดี๋ยวตอนนี้เราใกล้ถึงร้านแล้วเดี๋ยวข้ามสะพานลอยไปนี้ก็ถึงแล้ว ถึงแล้วค่ะร้านนี้เองอีสานลองแวะลาบยโสค่ะร้านประจำของกิ๊ก ไปแล้วเข้าไปในร้านกันดีกว่าค่ะ อาหารมาครบแล้วค่ะวันนี้ หลายเมนูมากด้วยความลั่นๆอาจจะหิวแหละก็เลยสั่งหลายอย่างนี่อยากให้ดูมีคอหมูย่าง แล้วก็ มีตับหวาน แล้วก็อันนี้อ่อมเนื้อลายค่ะแล้วก็อันนี้ตำโคราชตำไหลบัวแต่ว่ากิ๊กเลือกเป็นกุ้งสุกไม่ได้กุ้งสดเนาะแล้วก็อันนี้ขาดไม่ได้ลาบเป็ดน่ากินมากอยากให้ดูนี่มากเลยอ่ะอันนี้ก่อนเลยคอหมูย่างด้วยความที่แบบ ลายแบบมันแทรกเนื้อมาแบบน่ากินมากจริงๆนี่น่ากินไหม นุ่มเด้ง นุ่มมาก ชอบอ่ะแล้วก็มีความหอมแบบเหมือนลมควันมา ดีงามมากเลย กินได้เรื่อยๆเลยอ่ะเนี่ย นี่ต่อไปเรามาชิมอะไรกันดี ส้มตำกันดีกว่า อันนี้ตำไหลบัวกุ้งสุกกุ้งเขาตัวไม่ใหญ่มากก็ใหญ่ปนกับเล็กมานะน่ากินมาก รสชาติวันนี้กลมกล่อมค่ะหวานเปรี้ยวเค็ม3รสครบรสดูว่าได้หลายตัวอยู่นะกุ้งนะดูดิ กุ้งแบบเด้งๆยังมีความเด้งเหมือนเขาลวกแบบกึ่งสุกแล้วก็กึ่งดิบนิดหนึ่งก็เลยยังมีความแบบเด้งๆอยู่เหมือนเดิมเหมือนเดิมกิ๊กขอเอาข้าวเหนียวจิ้มน้ำส้มตำกินดีกว่า จะได้แซ่บๆ ฟิน อันนี้เขาทำมาไม่ได้เผ็ดมากค่ะเผ็ดปานกลางกำลังดีเลยกินง่าย มา อันนี้ตำโคราชก็จะเป็นใส่ปลาร้านะคะแซ่บเสียบ ดูสีพริกสิ อันนี้ก็กลมกล่อม แต่กิ๊กมีความรู้สึกว่าตำโคราชอันนี้เขาติดหวาน ออกมานิดนึงอ่ะคือตำโคราชมันจะแบบ เปรี้ยวเผ็ดใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เป็น3รสมีแบบอมหวานมาด้วยเป็น3รสอะค่ะให้ดูตับหวานตับเขาดูจุยซี่มาก นี่ กิ๊กชอบตับหวานร้านนี้ตรงที่เขาอะจะไม่ได้ลวกสุกแบบ สุก 100% อะจะมีความนิ่มเคี้ยวง่ายกินง่ายอร่อยรสชาติแบบไม่ค่อยติดหวานอร่อยแซ่บเลยอะ เริ่มเผ็ดแหละ <laughs> ตับหวานนี่แบบเมนูประจำเลย อันนี้เขาตับล้วนนะเขาไม่ได้ใส่หมูสับเลยตับล้วนๆ อันนี้ อ่อมเนื้อลาย เขาให้ผักเยอะมากเลยให้ทั้งผักทั้งเนื้อเยอะเลยสมุนไพรมาเต็มมาก นี่อยากให้ดูเนื้อลาย มาชิมน้ำมันก่อนดีกว่า รสชาติแบบเค็มอ่อนๆแล้วก็หอมหอมแบบ หอมสมุนไพรหอมผักชีลาวคือหอมแบบหอมแน่นมากมาชิมเนื้อน่องลายดีกว่าผักก็คือเยอะสะใจมาก น่องลายเขามีความแบบ กรึบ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 เหนียวประมาณนึงแต่ว่าไม่ได้เหนียวมากไม่ได้เคี้ยวยากจนเกินไป คือบางร้านอะถ้าเราสั่งอ่อมมาคือบางทีมันจะแบบ ผักมาแบบจางๆแล้วก็แบบบางทีก็เป็นกะหล่ำอะไรไม่คือกี้เคยเจอแบบอย่างนั้นแล้วก็แบบเหลวๆอ่ะแต่อันเนี้ยคือแบบแน่น เครื่องเต็มชามทั้งเนื้อทั้งผัก ประทับใจอันนี้คือแบบเมนูนี้คือโดนตกตั้งแต่ที่กินครั้งแรกเลย เดี๋ยวจะไม่ได้ชิมอันนี้ก่อนลาบเป็ดลาบเป็ดลาบเป็ดนี่เป็นเมนู signature ของที่นี่เลยนะคะ รสชาติเขา ไม่ได้เผ็ดจนเกินไปความเค็มกำลังดีแล้วก็ รสชาติแรกที่ได้เนี่ย มันคือมันมีความหอมแบบ หอมข้าวคั่วหอม แบบ หอมข้าวคั่วหรือหอมเหมือนกระเทียมเจียวอะแต่ไม่น่าจะมีกระเทียมเจียวนะแต่คือมันหอมอะ นี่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  อร่อย หอมมาก หมดแล้ว หมดด้วย <laughs> มื้อนี้6อย่างคือเยอะมากแต่ละจานคือไม่ได้น้อยเลยแต่ว่ากินหมดด้วยแล้วก็ตอนนี้ก็คืออิ่มมาก อันนี้กิ๊กเรียกเก็บเงินเรียบร้อยแล้วทั้งหมดมื้อนี้นะคะ415 บาท รวมส้มตำกับอย่างอื่นทั้งหมด6อย่างแล้วก็น้ำแข็ง1ถังน้ำ1ขวด415 บาทราคาแบบ ประทับใจแต่อิ่มมากจริงๆวันนี้นะกิ๊กให้อันเนี้ยมาอันดับหนึ่งเลยลาบเป็ดลาบเป็ดเขาอร่อยมากคือแบบเครื่องสมุนไพรมาแน่นกลิ่นก็คือหอมมาเลยค่ะหอมแบบหอมข้าวคั่วหอมหอมเจียวแบบหอมมากแล้วเป็ดก็คือเนื้อเป็ดก็คือนุ่มกินง่ายแต่ว่าใครชอบเผ็ดนี่คือบอกเขาเลยขอแซ่บๆเพราะว่าอันเนี้ยคือเผ็ดกลางรสชาติแบบความเผ็ดระดับแบบคนกรุงเทพทั่วไปอันดับ2ก็คือกิ๊กให้คอหมูย่างเลยคอหมูย่างเขาแบบมันแทรกเนื้อกำลังดีคือแบบคอหมูที่แท้จริงแล้วก็แบบเนื้อแบบนุ่มแล้วก็มีความเด้งๆกรึบๆคือเขาหมักมาก่อนที่เขาจะย่างอ่ะมันก็เลยแบบ เข้าเนื้อมากก็หอมมากแล้วก็แบบเด้งคือหอมแบบกลิ่นควันแบบสโมกี้มาก อร่อยมากเลยอะถึงแม้แจ่วเขาอะแจ่วเขาจะไม่ได้แซ่บมากแจ่วเขารสชาติแบบ นุ่มๆรสชาติคนกรุงเทพนิดนึงแต่ว่าตัวคอหมูอะคือดีอยู่แล้วปังอยู่แล้วไม่ต้องพึ่งน้ำจิ้มแจ่วมากอะไรเลยส่วนอันดับ3คิดว่าตับหวานตับหวานเนี่ยมีเนื้อตับมีความนุ่มเคี้ยวง่ายคือไม่ได้สุกจนเกินไปไม่ overcook ก็เลยแบบทำให้กินง่ายอะแล้วรสชาติก็คือแซ่บกำลังดีไม่ได้ออกหวานนำมากิ๊กชอบตรงนี้แซ่บจริงๆอันจานนี้ก็อร่อยนะอ่อมเนื้อลายคือเนื้อลายเขานุ่มปานกลางแล้วกันแต่ว่าให้ผักให้สมุนไพรเครื่องแน่น ก็เลยหอมแบบหอมผักชีลาวคือหอมเครื่องผักเยอะเนื้อเยอะ คือดีงามมากเมนูเนี่ยส่วนส้มตำเขา2อย่างคือวันเนี้ยส้มตำกิ๊กอะไม่ได้เน้นเขาว่าขอหวานน้อยเนาะปกติกิ๊กจะบอกว่าหวานน้อยตัวเบสน้ำส้มตำเขาอะก็เลยจะค่อนข้างหวานนิดนึงความที่อันเนี้ยตำโคราชมันเป็นตำไทยที่ใส่ปลาร้าเนาะกลิ่นปลาร้าไม่ได้ฉุนจนเกินไปแต่ว่าค่อนข้างออกหวานเหมือนตำไทยอะนะคะปกติกิ๊กจะสั่งว่าหวานน้อยแหละแต่วันนี้ไม่ทันได้สั่งก็คือชิมรสชาติแบบ original เลย อันนี้ตำไหลบัวกุ้งสุกไหลบัวก็คือกรึบๆกินกับกุ้งสุกก็คือสดชื่นมากแบบอันนี้สดชื่นจริงแล้วคือเนี้ยมะนาวแท้มาอย่างนี้เลยนะ เนี่ย ทุกจานเขามีมะนาวมานะแล้วมันก็คือหอมสดชื่นนะคะถ้าเป็นคนที่แบบชอบกินหวานน้อยไม่ค่อยชอบรสส้มตำกรุงเทพที่แบบออกหวานนำอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าต้องบอกเขานิดนึงแล้วมันจะ กลมกล่อมลงตัวอร่อยเด็ดถ้าเพื่อนๆคนไหนจะตามมาทานร้านนี้นะคะก็มาได้เลยค่ะที่ร้านอีสานลองแวะเนาะอยู่เส้นถนนประชาชื่นค่ะร้านเขาเปิดตั้งแต่ 11 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มเนาะเปิดทุกวันเลยแล้วก็ปิดแค่วันจันทร์วันเดียวค่ะหรือว่าใครจะสั่งแกร็บสั่งไลน์แมนอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันยังไงเดี๋ยวเราเจอกันใหม่อีกทีนึงคลิปหน้าค่ะมารอดูกันว่ากิ๊กจะพาไปกินร้านที่ไหนเนาะร้านต่อไป แล้วเจอกันใหม่อีกทีหนึ่งคลิปหน้า อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กิ๊กหน่อยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย